เปิดภาพพรีเวดดิ้งคู่รักสุดฮ็อต นับถอยหลังวิวาห์หวาน สิบแปด มิถุนายนนี้ เซอร์ไพรส์สวมแหวนขอแต่งงานเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา สำหรับศิลปินหนุ่ม ปาล์ม ปวีร์ ปรีชาวีรกุล สมาชิกวงมีนที่ได้ขอแฟนสาว เนย ภัสสกร สละโสดอย่างเรียบง่าย โดยล่าสุดมีรายงานว่า ปาล์ม ปวีร์ เตรียมจูงมือว่าที่เจ้าสาวลั่นระฆังเข้าประตูวิวาห์ฉลองมงคลสมรสในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้และยังมีการเผยภาพพรีเวดดิ้งหวาน อบอวลไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขชื่นมื่น ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวอย่างมากมาย ทางเราขอร่วมแสดงความยินดีมาณที่นี้ค่ะ